นี่ ครับเด็กทำการบ้าน เสร็จยัง
ยังแต่ใกล้นะครับ
ช่วงปิดเทอม
ปิดเทอมยังไงก็ต้องทำไม่งั้นลืมหมด
นะไม่งั้นลืมหมด
ใช่
ปิดเทอมต้องหัดไว้
ใช่ น้องใกล้จะมา
น้องใกล้จะมาแล้ว น้องใกล้จะมาแล้ว
อีกกี่วันไม่รู้แต่รู้ว่าน้อง
อีกไม่กี่วันก็เปิดเทอม
ใช่ แล้วตากับยายก็มาหาตอนเปิดเทอม
ใช่เหรอ
ใช่
เออ อีกต้องสามเดือน
หึ
อีกต้องสามเดือน
ก็ใช่ไง วันที่ลูกเปิดเทอมอ่ะ
นะ
ใช่เปิดเทอมตากับยายก็มาหาปั๊บเลย
ตั้งใจทำทำวันละกี่หน้านะ
อันนี้หนึ่งหน้ารวมภาษาไทยห้าหน้าบวกคณิต อีกหนึ่งหน้า อันนี้ ห้าหกเจ็ดหน้า
เจ็ดหน้า
บางบางวันจะเขียนอันนี้จะเป็นบางวันจะเขียนเป็นสองหน้าเพราะบางอันมันหน้ามันน้อยแบบพวกนี้
อัน อันนี้เขียนเองหรือโดนบังคับนะ
เขียนเอง
เฮ้ยใช่เหรอ เขียนเองหรือโดนบังคับ
บางทีมันเป็นแบบนี้ ต้องทำสองหน้า
เหรอ